กโปรหนัก ลดแลกแจกแถมให้กันทุกวัน พูดดีทำดีใส่ใจกันแทบทุกนาที แต่พอวันเวลาผ่านไป เหมือนทุกอย่างจะเริ่มกลับสู่ราคาปกติ ไม่มีคำหวาน ไม่มีของแถม ไม่มีส่วนลด เหลือแค่เราที่ต้องถามตัวเองว่า ยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไหม แม้มันจะไม่คุ้มค่าเท่าเดิมแล้วก็ตาม นนท์กับดาวแต่งงานอยู่กินกันมาแล้ว 7 ปี มันก็ดูเหมือนการใช้ชีวิตคู่ทั่วไป คนเป็นเมียถ้าไม่ได้ทำงานก็ต้องอยู่บ้านดูแลบ้าน กวาดบ้านล้างจานเช็ดถูทำงานบ้านทุกอย่าง ส่วนคนที่เป็นสามีก็ต้องออกไปทำงาน นนท์เป็นเซลล์ขายอุปกรณ์การเกษตร บริษัทของเขาขายทุกอย่าง นนท์เป็นเซลล์สายภาคอีสาน บางทีต้องวิ่งงานประมาณ 10-15 วัน ชีวิตมันดูจืดชืดไปซะหมด พักหลังๆการกินข้าวร่วมโต๊ะกัน มันก็แทบจะไม่มีคำพูด เหมือนกินข้าวให้ผ่านไปวันๆ คุยกันบ้างถามคำตอบคำ ขนาดเวลานอน แต่ก่อนเคยกอดกัน แต่ตอนนี้แค่ไหล่ชนกันก็ยังรู้สึกหงุดหงิด แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ นนท์ต้องออกไปต่างจังหวัดหลายวัน ทำงานก็พอได้หายเซ็ง แต่พอกลับมาถึงบ้าน ความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดได้ มันก็เริ่มเก็บสะสมไว้ในใจทุกวัน เหมือนใช้ชีวิตอยู่กันไปวันๆ วันหนึ่งนนท์ก็ออกไปทำงานตามปกติ วันนี้ต้องวิ่งงานที่จังหวัดขอนแก่น จนได้พบกับร้านการเกษตรเปิดใหม่ร้านหนึ่ง เจ้าของร้านชื่อว่าพลอย เป็นสาวสวย หุ่นดี พูดจาเพราะ พูดเก่งขี้เล่น เอาง่ายๆ สาวคนนี้ก็คือสเปคไอ้นนท์เลย พลอยชวนนนท์กินข้าว เพราะว่าเพิ่งเปิดเลยอยากศึกษาว่าตัวไหนขายดีสินค้าตัวไหนที่ควรจะลงเยอะลงน้อย พอพูดถูกคอ ก็เลยชวนกันไปเดินตลาดนัด คุยกันต่อจนถึงค่ำจากนั้นก็ไปดื่มสังสรรค์กันต่อ ไอ้นนท์พอใจมาก เหมือนชีวิตจะกลับมามีสีสันอีกครั้ง จนมันลืมไปเลยว่ามีเมียอยู่แล้ว ก็ใช่สิ กลิ่นเก่ามันจะไปสู้กลิ่นใหม่ได้ยังไง ช่วงนี้ไอ้นนท์ตั้งใจทำงานเป็นพิเศษ แทบจะไม่กลับบ้านกลับช่อง พอเมียโทรตามมันก็อ้างว่าต้องการทำยอด แต่ที่จริงแล้วมันมาอยู่กับพลอย นนท์ติดพลอยมาก มันคิดว่าพลอยชอบตัวเองมาก เฮ้ย กูนี่มันลอยหรือเด้อ <laughs> คักขนาด เพื่อมัดใจพลอย ไอ้นนท์ทำโปรโมชั่นสินค้าจากบริษัทให้พลอย ลดสูงสุดไปเลย 90% จากนั้นพลอยก็เป็นร้านเดียวที่สามารถขายราคาพิเศษได้ และได้กำไรเยอะกว่าร้านอื่นมากๆ พอกลับบ้านก็เจอบรรยากาศเดิมๆ ไอ้นนท์เซ็งทำกับข้าวโคตรเค็มเลยทำแต่อย่างเดิมๆรสชาติเดิมๆ เบื่อโว้ย นนท์เลยเก็บข้าวของออกจากบ้าน เหตุผลที่เลิกกันเพราะเมียทำกับข้าวเค็ม แต่มันก็ไม่ใช่หรอก ทุกคนคงรู้อยู่แล้ว มันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะนนท์มันจะได้ไปอยู่กับสาวในฝันของมัน พอถึงขอนแก่น พลอย ผมก็ชอบพลอย พลอยก็ชอบผม ผมว่าเรามาคบกันเถอะ
คบบ้าอะไรกูมีผัวอยู่แล้ว
มึงสิเข้มเมียกูบ่สิไปเซมึงก็ไปเลยกูสิเอาคุ้มตามึงเขียวเด้พลอยก็แค่อยากได้โปรโมชั่น พูดหวานนิดพูดหวานหน่อยชวนกินข้าว ไอ้นนท์ก็ตกหลุมพรางเต็มๆ ชิบหายแล้ว นี่กูโดนหลอกเลยวะเนี่ย จะทำยังไงต่อวะแม่งเก็บข้าวของออกมาแล้ว บริษัทรู้เข้า นนท์โดนไล่ออกตามระเบียบ เริ่มเครียดเริ่มคิดถึงเมีย เอาวะอย่างน้อยกลับไปง้อเมีย ยังไงก็เริ่มต้นใหม่เอาแล้วกัน ที่ไหนได้ ดาวได้พาหนุ่มหล่อมาอยู่ที่บ้าน ทีเนี้ยเราไม่ต้องปกปิดอีกแล้วนะเบฟ ที่นนท์ออกไปทำงานทุกวัน ดาวก็ได้เริ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มอายุน้อย ที่รูปหล่อแถมยังเอาใจเก่ง
มาแล้วเลยจ้ะที่รักโอ้ยอย่าใจร้อนสิ
นี่แหละคือเหตุผลที่ดาวไม่เคยเรียกร้องอะไรจากนนท์เลย เพราะว่าชีวิตของเธอมันมีความสุขดีอยู่แล้ว ไอ้นนท์ทำได้เพียงแอบฟังข้างหน้าต่าง สุดท้ายเราก็คือคนสองคนที่หมดรักกันแล้ว ต่างคนต่างมีคนอื่น โดยที่ไม่เคยพูดอะไรเลย